มีหลักธรรมะเกี่ยวกับการปฏิบัตินะที่จะนำมาฝาก นะกัลยาณมิตรผู้ฝักใฝ่ในธรรม ของพระบรมศาสดา นะเพื่อจะได้นำไปโยนิโสมนสิการ และก็ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม นะเพื่อให้เกิดนะความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด นะ ละวางสิ่งที่เรียกว่าความยึดมั่นถือมั่น แล้วก็ก้าวออกจากทุกข์ได้ นะ ธรรมที่จะนำมา บอกกล่าวกันในโอกาสนี้นะเรียกว่า นะปปัญจธรรม นะปปัญจธรรมคืออะไร ก็คือกิเลสสามประการ ที่จะเป็นเครื่องขัดขวาง การรู้ธรรม นะ คือปปัญจธรรมเนี่ยมันเป็นกิเลสเครื่องเนิ่นช้าเป็นตัวการทำให้เกิดความคิดปรุงแต่งนะยืดเยื้อพิสดาร นะทำให้ไขว้เขวออกไปจากความเป็นจริง นะและก่อให้เกิดปัญหาต่างๆขัดขวาง ไม่ให้จิตนี้เข้าถึงความจริง นะ ประการที่หนึ่ง สิ่งที่เรียกว่ามานะ มานะคือความถือตัวว่าเรานี่ดีแล้วเราเก่งแล้ว หรือว่าผู้แสดงธรรมอื่นๆ ก็มีองค์ความรู้เท่าๆกับเรา นั่นคือประการที่หนึ่ง หรือมานะประการที่สองคือเราเนี่ยมันโง่ เรามันเขลา เราเบาปัญญา คงไม่มีโอกาสที่จะเรียนรู้ธรรมได้เลย นี่มานะประการที่สองประการที่หนึ่งก็คือคิดว่าเราดีแล้ว นะหรือว่าดีพอๆกัน สอง คือเรานี่โง่แล้วเราไม่ดีนะนี่คือเป็นมานะที่ขวางการเรียนรู้ธรรม นะ ประการที่สองก็เรียกว่าทิฏฐิ นะคือความมีคือการมีความเชื่อมั่น หรือปักใจเชื่อนะในในในแนวทางปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง นะที่มีที่เรามีอยู่แล้วเป็นทุนเดิม นะ แล้วเราก็คิดว่าแนวทางที่เราทำเนี่ยถูกแล้ว ส่วนแนวทางอื่นๆนั่นไม่ถูก นะ ความรู้สึกอย่างนี้มันจะเป็นอุปสรรคต่อการที่จะรับรู้ความรู้ใหม่ๆที่จะเข้ามานะ นี่พอเราได้ฟังสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วเนี่ย แล้วสิ่งนั้นมันขัดแย้งหรือแตกต่างกับความเชื่อเดิมนะที่เรามีอยู่แล้วแล้วก็จะเกิดปฏิฆะ เกิดโทสะนะที่ทำให้พัฒทำให้การพัฒนาความรู้ของเราเนี่ย เป็นไปได้ยาก นะ หรืออีกประการหนึ่งนะพอเราไปรับฟังสิ่งใหม่ๆมาเนี่ย เราก็จะสิ่งใหม่นั้นมาเปรียบเทียบ กับข้อมูลเดิมที่เรามีอยู่ตลอดเวลา จะทำให้เราขาดความเชื่อมั่น ขาดความตั้งใจนะที่จะศึกษาสิ่งใหม่ๆบุคคลประเภทนี้เหมือนถ้วยชาที่มันเต็มเปี่ยมไม่สามารถจะรองรับน้ำชาใหม่ๆได้ ดังนั้นเราควรทำตนให้เหมือนกับถ้วยชาที่ว่าง นะ และพอที่จะรองรับ นะน้ำชาใหม่หรือความรู้ใหม่ที่จะเข้ามาได้ นะ นี่คือประการที่สองที่เรียกว่าทิฏฐิคือความเห็น นะเครื่องขัดขวางการรู้ธรรมประการที่สาม คือสิ่งที่เรียกว่าตัณหา คือความอยาก นี่หมายถึงความอยากที่จะปฏิบัติธรรม อยากที่จะบรรลุธรรม เมื่อมีความอยากก็เกิด การกระทำตามอำนาจของความอยาก พระพุทธองค์ได้ตรัสว่า ตัณหาเป็นผู้สร้างภพ นะคือสร้างความปรุงแต่ง นะหรืองานทางใจที่เรียกว่ากรรมภพขึ้นมานะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะการเพียรกระทำ บางอย่าง นะเพื่อละอกุศล แล้วก็เพียรกระทำบางอย่าง เพื่อเจริญกุศล อย่างเช่นพยายามทำสติทำสมาธิทำปัญญาทำวิมุตติ ให้เกิดขึ้น โดยมีความเชื่อว่าถ้ามีความเพียรถึงขนาด นะปฏิบัติไปแล้วสร้างความปรุงแต่งฝ่ายกุศลให้มันเต็มที่แล้วเนี่ย ก็จะบรรลุธรรมได้ในที่สุด นะ ที่แท้จริงแล้วเนี่ยการมีความเพียรชอบไม่ใช่เพียรโดยเอากำลังเข้า ต่อสู้กับกิเลสหรือพยายามบังคับให้กุศลเกิดขึ้นนะเพราะธรรมทั้งปวงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกุศล หรือฝ่ายอกุศลก็ตาม ล้วนเป็นอนัตตา ก็คือไม่ตกอยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร นั้นนั้นความเพียรเช่นนั้นจึงไม่ใช่สัมมาวายามะ หรือความเพียรชอบ เพราะมันยังประกอบด้วยสิ่งที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ คือเราถ้าละ อกุศลและทำฝ่ายกุศล ให้เกิดขึ้นได้ตามใจปรารถนา สิ่งเหล่านั้นมันเป็น มิจฉาวายามะอันมีตัณหาอยู่เบื้องหลังของการปฏิบัติ จะมีความหลงผิดเป็นเครื่องชี้นำส่วนความเพียรชอบนั้นขอให้เพียงมีสติก็เกิดความเพียรชอบแล้วเนี่ย คือทันทีที่มีสัมมาสติเกิดขึ้น อกุศลก็เป็นอันว่าถูกละไป และกุศลก็เริ่มเจริญขึ้น นะ อย่างนี้ชื่อว่าความเพียรชอบเพราะนั้นการไปนั่งสมาธิ ตลอดวันเดินจงกรมตลอดคืนนะถ้ายังไม่มีสติ ก็ยังไม่ได้ชื่อว่า ความเพียรชอบ ตอนนี้พวกเราควรที่จะสลัด นะ สิ่งลวงตาที่ว่าการปฏิบัติธรรมคือการที่ต้องเพียรพยายาม ทำอะไรที่มันยากๆเยอะแยะหลายอย่างนะอันเป็นความปรุงแต่งฝ่ายดีนะ หรือสิ่งที่เรียกว่าปุญญาภิสังขารซึ่งมีรากเหง้ามาจากอวิชชา เพราะแท้จริงแล้วเนี่ยความเพียรพยายามปรุงแต่งฝ่ายดีนั้นเป็นเครื่องขัดขวางการบรรลุธรรมเช่นกัน ในขณะที่การบรรลุธรรมมันเกิดจากการเรียนรู้ การรู้ทันและการก้าวข้ามความปรุงแต่งทั้งปวง ต่างหากนะ ถ้าเราไม่ปรับอย่างนี้ซะก่อนการปฏิบัติมันก็จะเป็นไปได้ยาก นะ เราจะถลำเข้าไปอยู่ในโลกของความคิดปรุงแต่งตลอดไป นะแทนที่จะตื่นรู้และเบิกบาน นะ นะสิ่งเหล่านั้นเกิดจากพวกเรามุ่งที่จะทำมุ่งที่จะปฏิบัติ โดยละเลย ถึงการที่จะรู้ นะ นี่คือธรรมะที่มีประโยชน์ที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะที่มีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญ ให้กดไลค์ นะ และกดติดตามด้วยครับ